สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมเทียนแก้วไส้เค็ม ใส่ในพิมพ์ดอกกุหลาบสวยๆแบบนี้ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่ง้อใบตอง เราก็จะได้ขนมเทียนที่แป้งนุ่มหนึบ ส่วนไส้อร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำถั่วเขียวเลาะเปลือก สองร้อยห้าสิบ กรัม ไปแช่น้ำให้นิ่มเป็นเวลาหนึ่งคืน แช่ครบเวลาแล้วเราก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ล้างเสร็จแล้วเราก็จะนำมานึ่งในซึ้งที่รองด้วยผ้าขาวบาง เทถั่วลงไป ทำหลุมตรงกลางเพื่อให้ไอน้ำระเหยขึ้นมา จากนั้นพับชายผ้าเข้าไป ปิดฝาหม้อ นึ่งต่อด้วยไฟแรงเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ สำหรับถั่วของเรานึ่งสุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาเทใส่ในชามผสม เตรียมที่จะบดค่ะ แนะนำให้บดตอนร้อนๆนะคะ จะได้บดแบบง่ายๆ จะบดแบบนี้หรือจะนำไปใส่เครื่องปั่น หรือจะนำไปใส่ครกก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการผัดไส้นะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปหนึ่งทัพพี หอมแดงสับ ห้าสิบ กรัม เจียวต่อด้วยไฟกลางเพื่อให้หอมแดงของเราเหลืองหอมดีค่ะ สำหรับหอมแดงของเราเหลืองหอมดีได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ถั่วบดลงไปค่ะ พอใส่ถั่วลงไปหมดแล้วนะคะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดี พอเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยสิบ กรัมลงไป ตามด้วยเกลือป่น หนึ่งช้อนชาพูน น้ำสะอาด หกสิบมิลลิลิตร ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะไส้ก็จะมีความเหนียวประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายเลยเราก็จะเพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่น สองช้อนชา วันนี้ใช้เป็นพริกไทยเม็ดตำให้ละเอียดนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมค่ะ ใส่พริกไทยลงไปแล้วก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้พออุ่นๆค่ะ ค่ะ สำหรับไส้ของเราเริ่มอุ่นๆพอที่จะจับได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาปั้นเป็นก้อนค่ะ วันนี้เราก็จะทำกันแบบง่ายๆ โดยการใช้ช้อนชามาตวงนะคะ คลึงให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วก็กดให้แบนสักเล็กน้อย เวลานำไปใส่พิมพ์ซิลิโคน ไส้จะได้ไม่ล้นออกจากพิมพ์ค่ะ ก้อนหนึ่งถ้าเรานำไปชั่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณหกกรัมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการผสมแป้งนะคะ ใช้แป้งมันสำปะหลัง สองร้อยห้าสิบ กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ทำการคลุกเคล้าของแห้งให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็จะนำน้ำสะอาดมา สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ วันนี้เราจะทำเป็นสีชมพูโดยการใส่สีผสมอาหารลงไปค่ะ เพื่อนๆจะใส่สีก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ จากนั้นก็เทน้ำใส่ลงไป ทำการคนให้แป้งแล้วก็น้ำตาลละลายดีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการกวนแป้งค่ะ ตั้งกระทะ นำแป้งมากรองด้วยกระชอนตาถี่เพื่อให้แป้งของเรามีความเนียนขึ้น จากนั้นเราก็จะจุดแก๊สขึ้นมาใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนในการกวน ระหว่างที่กวนเราก็หมั่นคนหม้อตลอดเวลาเพื่อไม่ให้แป้งไหม้ก้นหม้อ สำหรับขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลากวนแป้งประมาณ สาม นาทีค่ะ พอเรากวนมาได้สักประมาณ สอง นาทีนะคะ แป้งเริ่มมีความเหนียวข้นแล้วค่ะ เพื่อนๆก็สังเกตเอานะคะ แป้งก็จะเริ่มจับกันเป็นลิ่มเล็กๆ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สยกออกได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของพิมพ์ค่ะ วันนี้ใช้พิมพ์ซิลิโคนขนาด ห้า เซน นำมาทาน้ำมันพืชบางๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดพิมพ์ค่ะ พอเราทาน้ำมันพืชเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะตากแป้งใส่เพื่อทำการรองก้นนิดนึงค่ะ ต่อไปก็จะนำไส้มาวางนะคะ เสร็จแล้วก็จะตักแป้งใส่ให้เต็มเลยค่ะ ค่ะ พอเราตักแป้งเสร็จแล้วก็จะได้ทั้งหมด สามสิบ ชิ้นค่ะ ต่อไปเราก็จะนำไปนึ่งเลยนะคะ วิธีการนึ่งก็ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดดีแล้วเราก็จะนำซึ้งขนมมาวาง ปิดฝาหม้อ แง้มฝาหม้อไว้นิดหนึ่งเพื่อระบายความร้อน เดี๋ยวเราจะนึ่งต่อด้วยไฟแรงเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ สำหรับขนมเทียนแก้วของเราก็นึ่งครบเวลา ยี่สิบ นาทีด้วยไฟแรงแล้วนะคะ เวลาสุกก็จะเป็นแป้งใสๆประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สยกออก พักขนมไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ค่ะสำหรับขนมของเราเย็นสนิทดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาแกะออกจากพิมพ์ค่ะ ถ้าขนมยังร้อนๆอยู่จะแกะไม่ได้นะคะ ต้องแกะตอนที่ขนมเย็นสนิทค่ะ เราก็จะใช้ นิ้วนะคะ แซะไปรอบๆพิมพ์ซิลิโคนแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้นิ้วแซะไปรอบๆพิมพ์ซิลิโคน เราก็จะสามารถนำขนมออกจากพิมพ์ได้แบบง่ายๆแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีทำขนมเทียนแก้วไส้เค็ม ใส่ในพิมพ์ดอกกุหลาบสวยๆ สูตรไม่ง้อใบตอง เราก็จะได้ขนมเทียน แป้งนุ่มๆ ไส้หอมพริกไทย หวานมันเค็มอร่อยมากๆเลยนะคะ ทำง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ